เมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ทุกคนที่ติดตามฟันนาบก็คงจะรู้ถึงการมีอยู่ของกระแสนในติ๊กต็อกของช่องช่องหนึ่งที่มีชื่อว่าซิตราหรือเบนจามินพรเซเล็กกันใช่ไหมล่ะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าเขาคือใครเขาคือบุคคลที่กำลังสร้างหุ่นอนิมาโทนิกจริงๆขึ้นมาซึ่งมันไม่ใช่หุ่นอ n น m ิมาโทนิกที่เอามาไว้เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับเราใน้าติซา แต่มันคือเครื่องจักรสังหารนั่นเองครับและหุ่นตัวนั้นเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟานาฟและตัวบอลจากซีรีส์วอลเท็ตไฟนนั่นเองและหุ่นตัวนี้นะครับมีชื่อว่าโนซี่โดยลักษณะของหุ่นตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ภายนอกเนี่ยดูเป็นกระต่ายสูง 10- บถึงสิฟุตหรือก็ราวๆสาเมตรนั่นเองความสามารถคร่าวๆคือ มันสามารถเดินได้เงียบมากเลยจนแทบจะไม่มีเสียงฝีเท้าทั้งที่โตมันเนี่ยป็นเหล็กทั้งตัวมันสามารถวิ่งได้32ไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ50-55กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลายแหล่งเนี่ยก็มีการอ้างว่ามันกันกระสุนกันไฟกันน้ำกันอะไรหลายๆอย่างได้สารพัดแถมมันอาจจะกันระเบิดได้อีกด้วยนะครับคือถ้าหากโปรแกรมให้มันใช้อาวุธสงครามเป็นด้วยเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นที800แล้วเลยครับเอ๊ะหรือว่า นี่คือต้นกำเนิดของ Skynet ็ตสวัสดีครับเหล่าคนดูที่น่ารักทุกท่านผมเอิมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกมโดซี่เกมนี้นะครับพัฒนาโดยดกรโกดี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระแสของซิตร้าที่กําลังทําโนซี่อยู่นั่นเองซึ่งเกมนี้นะครับมันก็เป็นเกมสั้นๆหลายฉากจบแต่มันก็สนุกเอาเรื่องเหมือนกันผมรู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ย มันมาสักพักแล้วแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งมีเวลาเล่นเกมนี้จริงๆและเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่เรียกเสียงกรีดร้องของผมได้อย่างดีเลยละ่ะ และนี่ก็คือแฟนอาร์จากคุณแสนต้องขอบคุณมากเลยนะครับเป็นแฟนอาร์ที่น่ารักและโดนใจผมมากๆเลยล่ะโดนใจยังไงเหรอนี่งไงส่งหัวใจของพวกคุณมาซะถ้าไม่มีก็ส่งไลน์มาขอบคุณสําหรับผลงานน่ารักน่ารักอีกครั้งด้วยนะครับโอ้ขอบคุณ4 0บาทจากคุณเบียวไปเรื่อยด้วยนะครับและใช่ครับในเกมไฟไนท์แอดแฟงพิซซ่าแอนด์เทร r เตอร์ที่ผมได้เล่นไปเนี่ยแสงไฟเกมนั้นจ้าจริงๆ ใครดูตอนนอนหรือว่าดูในห้องมืดเนี่ยก็ระวังตาจะบอดผมฝากทุกท่านนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะมันคือการให้กําลังใจผมที่ทําได้แบบง่ายๆแล้วฟรีด้วยนะครับเอาละเราไปหาโนซี่กันดีกว่าอุย้ยมันมีเอนดิ้งด้วยเหรออุย๊ยอ้าวเวรกรรมผมดูสปอยหรือเปล่าผมไม่ได้อ่านนะครับแปลว่ามันมีหลายเอนดิ้งแน่นอนเราคือคนที่สร้างหมายถึงผมคือซิตา้าเหรอเราคือซิตา้านะครับและเราเนี่ยจำเป็นต้องหาของ5อย่างและออกจากบ้านหลังนี้โนซี่นะครับ จะได้ยินเสียงเราวิ่งเดินเนี่ยไม่เป็นไรแล้วก็ทริปนะครับโนซี่เนี่ยจะวิ่งช้าลงถ้าหากมันต้องมุดประตูถูกต้องแล้วนี่สมหน้าแล้วที่แกสูงอ่ะดีแล้วครับที่มันไม่พังคานตรงนี้ทะลุไปเอโครกตรีพอร์ต15สร้างขาขึ้นมาแล้วรายงานีพอร์ต23ได้ส่วนตัวแล้วแต่คือในเรื่องจริงตอนนี้ยังได้แค่ส่วนขาอยู่นิดน,ดนดหน่อยหนอยเนาะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ได้หัวแล้วหกห้าแปดสิบเอ็ดเอ้ยแปดไ i แอ and seek เล่นซ่อนหาโอ้โหเมาส์อย่างเร็วเลยเอ่มอุ้ยเสียงมันดังจัง เดี๋ยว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 ,ยวบนบนบนอ๋อมันนั่งได้ด้วยนะยตาสีแดงซะด้วยแม่งเห็นผมตั้งแต่แปดลีตรงนี้ตะกี้มีของครับแปละว่ามันสุ่มอะเนาะประตูบ้านอยู่นี้เราต้องหาของโอ,โอ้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 ฮะไ โน้สิเอ่อเอา้เอาผมไม่กลัวนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันทำไมมันสัน่นแต่ไม่ใช่ว่ามันกันลูกปืนป่ะอ,อุ้ยโอ้โหไม่เห็นผมไม่อบอกนะฮะ่าฮ่าอ่าอะไร ทำไมผมก็อยากไม่ได้แต่นนะไหนกันกันสูตรวาเนาะฉันลืมไปเลยว่ามันกันกระสุดได้ <c oughs> โอเคอย่างน้อยก็จบไปแล้วนะครับฉากจบหนึ่งอุย๊ยอะไรอ่ะรีพอร์ฟโฟตโฟโต้อ้โหพันแน่ เสียงแวงดังจัดปืนก็ใช้ไม่ได้ถ้าหากผมยิงโนซี่ปุ๊บตัวผมจะไม่สามารถเดินได้เลยเอ,อ๋อผมได้เฮ้าคีมาตรงนี้มีแก๊สโซลีนอะหรือว่าเราสามารถเผาบ้านได้วะเออเหมือนกับฟันนฟไงโอ้ดูดิ คือถ้าหากมันเห็นผมแล้วยังไงก็ไม่รอดอะเนาะโอ้โหมันมีกี่ห้องวันเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะกุญแจการาดเดี๋ยวนะเฮดทูการาดแต่กี้เราผ่านการาดมาแล้วป่ะเร๋เป๋าอยู่ตรงนี้ก็คือลงจอดรถนั่นแหละโอ,โอ้มีนกพันกิ้นด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปที่กาหลาดก่อนก็นแล้วกันโอ้โ,อโอ้มันเห็นแล้วไปก่อนก็นแล้วกันว้วฉากจบอชิบหายแล้วกูให้มันได้อย่างงี้สิซิตราฉันหมายถึงให้มันได้อย่างงี้สิตัวฉันโอ้โหเห็นไหมไม่เห็นนะด้อุ้ยแต่กุญแจบ้านอยู่นี่ครับอ่ะครั้งต่อไปผมน่าจะต้องออกจากบ้านให้ได้ เชียวเชียวมันก็แค่หุ่นอะนิมาโทอน what the f**k เมงเห้ยโอ้มันอันนี้นี่นามันสุ่มดอกนี่นา ก็เหมือนที่เรารู้กันนะตะกี้อะไรโอ้โหว้าวมาตามหลังผมอยู่ใช่ไหมน่าโอเคโอเคโอเคโอ้โห ใส่อีกแม่งคีโมสุดเลยแม่งบอกว่ามันช้าลงเลยมันไม่ช้าลงอะ่ะโอ้โอ้ เป็นทางบนเว้ยเงียบไปก่อนอุ้ยรอดครับรอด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 เนี่ยสิอ้ยเดี๋ยวนะผมกิบของคดหมดแล้วใช่ไหมมองจากบ้านได้ที่เหลือแค่ต้องไปหน้าบ้านให้ได้ ที่กี้ผมเก็บกุญแจบ้านหรือกุญแจกาหลาดมานะผมลืมอะ่ะเไม่รู้ละเี่ยมอู้อันนี้น่าจะฉากจบแรกหรือเปล่าโอ๊ะไม่นะอย่าบอกผม คุณได้หนีออกไปได้และโนซี่ก็หนีออกไปได้ด้วยโอ้เชดผมได้ปล่อยปีศาจที่ผมสร้างขึ้นมาออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสกายเน็ตเดี๋ยวนะผมได้ฉากจบไหนไปแล้วกาลาดเอนดิ้งโอเคได้ละแล้วก็บูเลตบูเลตพรูฟไปละสามละฉันลืมเขาเอาไว้ออกจากบ้านโดยไม่เอาฮูเบิร์ตไปด้วยหมายถึงแพนควินน่ะเหรอหาไฟแชค และไปจุดแกสโซลีนอ๋อตรงกาลาดอเหรอทีมเอนดิ้งนั่นคือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรูปภาพนี้โอเคผมจะลองไม่เอาฮูเบิร์ตไปก่อนนะครับอาทีละอาันเป็นละโอเคได้สองมันจะมีทั้งหมดห้าเราจะไม่เก็บแพนกวินไอฮอลเวก้วกว้างๆแมบแม่งนึกถึง TJ เจโอซีาหเลยครับโอ๊ตัวนี้เราจะไม่เก็บเเจอแล้ว อย่านะอย่าหันมานะคอาจริงนะถ้าหากมันฉลาดขนาดนั้นแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะพังกระจกออกไปเองได้ด้วยซ้ำไปไม่จำเป็นต้องรอคนอย่างผมเปิดประตูให้หรอกนะแล้วประเด็นคือมึงสร้างหุ่นสังหารมาทั้งทีมึงไม่โปรแกรมมันว่ามึงคือเจ้านายของมันวะ ไปก็ได้ทำอะไรเนี่ยนี่จะออกไปโดยไม่มีกลัว่อย่างนี้มันบอกว่าเฮ้ยนายนางจะทำอะไรอ่ะนี่นายจะแอบหนีออกไปโดยไม่เอาฉันไปด้วยอย่างงั้นเหรอให้ตายเถอะนายนี่มัน เป็นเพื่อนที่คบไม่ได้จริงๆทีนี้นายจะต้องถูกลงโทษแล้วมันก็จิกหัวผมตายเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นกูก็ไม่รู้เอาเลยครับต่อไปเราต้องหาไลเทอร์นะครับหรือก็ไฟแช็กประเด็นคือมันหาได้จากไหนพันเวลนฮูเบิร์ตนี่สินะสิ่งที่น่ากลัว คือตอนนี้มันยังมีแค่หัวครับอยากรู้เลยถ้าหากมันมีเชลทั้งหมดจะเป็นยังไงเหมือนมันจะเป็นพวกแนวผ้ามากกว่าที่จะเป็นอ่พวกนี้อีกใช่ไหมพวกเชลพลาสติกของอนิมาโทนิกอีกห้องครัวปะเออผมเคยมาห้องครัวปะเออผมไม่เคยมาเฮ้ยนี่ไงไลไตเตอร์ไปแล้วไปแล้วจุดมาแงเลยจุดจุดนั่น วิลเลียมอัพตันยังไม่ตายคนละเกมคนละเกมอะโอเคไปไหนได้เสียงอะไรโอโเดี๋ยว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 เเดี๋ยวเเดี๋ยวเวเดเดียวเดีไม่ตายผมติดแม่เลยโอ้โหโอเคตตอนนี้ผมรู้แล้วไรเตอร์อยู่ไหนอ่ะ อเอาละตรงนี้มันจะสปอนด้านหน้าเราต้องใช่ไหมเราก็น่าจะต้องจุกจุกหรือเปล่า<ด>น่าจะต้องจุกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยเออผมวิ่งไม่ได้ผมเป๋อผมเป๋ผมวิ่งไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า่ปกู้วิ่งไปวนลูปตรงนี้มาลอกที่3ามเลยครับ <c oughs> ก็ผมว่าผมน่าจะต้องสปีดลัรนไป โอ้โอ้อ่าคือคือพี่ชายฉันจะไปยังไงฉันจะไปตรงไหนฉันจะไปตรงไหนอึบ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 โอเคโอเคเดินเอ à, an, 拜拜ียงเดินเอียงเร็วกว่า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 กูคุณเดินเอียงด้ไมคุณเดินเอียงแล้วเร็ววะวัน ตายซอไปเรียบอัพตะเดี๋ยวนะไม่ใช่นี่วะมันไม่ตายลืมไปว่ามันการไฟนี่มึงสร้างมันขึ้นมามึงลืมได้ยังไงเฟิร์สอัพบรูปภาพอยู่ไหนผมต้องหารูปภาพให้เจอผมเจอแต่เอโดสเกลตันโอ้ฮ่าเอโอลุกโอ้เจอแล้วแพนกวินเหรอ มีอะไรตะกีเ้เสียงเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเอา้าเอา้าซีครีเแล้วมันจะเห็นผมไหมน้าผมอยู่อย่างนี้เออผมก็กดอ e ีย้ำๆไปดิแล้วมันทำอะไรได้แค่เข้าไปข้างใน,นอ๋อ มาทางออกเหรอถ้าหาคุณได้ยินเสียงมันหัวเราะให้ไปคนละทางหมายความว่ายังไงหัวเราะยังไงอัน,นี้เงีมันจะหัวเราะยังไงวะทำไมอยู่ผมมันจริงจังวะเนี่ย มันไม่ควรเลือกไปในทางที่มันตาแดงๆป่ะแต่มันโอ๊ยผมไม่รู้เลยว่าผมงงมากอันนี้แบ็คลูมของโนซี่เหรอ What the hell w a s that เหมยความว่ายัางไงอะ เห็นแสงสว่างไอตัวขวานี่หัวล้อครับเออไปก่อนนะพี่ชายฮะโว้โอ้โอเคือกูฝันไป เป็นฝันที่แปลกประหลาดมากนี่ซิตรามึงดูเกมนี้ไว้อย่าได้ริอาจทําอะไรแบบนั้นขึ้นมาชายคนนี้นะครับจะทําให้หุ่นตัวหนึ่งเป็นหายนะระดับโลกได้เลยและเป็นหายนะระดับหมอลำด้วยเ <c oughs> สียงหัวเราะเนี่ยโอเคมีโนซี่โมเดลนะครับโอ้สปินนิ่งได้ โอ้ถ้า,หาให้มองมันก็ดูเท่ยอยู่นะแต่พอมันเป็นลายแบบนี้มันโอเปลี่ยนแอนิเมชั่นเดินได้มีวิ่งไหมอ๋อนี่ไงพาวิ่งอันนี้คือวิ่งเหรอถาหากเจอหุ่นแบบนี้วิ่งไล่ในชีวิตจริงกูตายตายชัวร์เลยแบ็คกราวอ๋อเอาไว้ทำสกินช็อตเหรออุ้ยถอดหน้ากากได้ด้วย และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโนซี่นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละครับแต่ก็ถือว่าสนุกดีนะครับยูยๆเนี่ยก็ทําให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งเลยนั่นก็คือแกนนี่มันก็เลยทําให้ผมคิดนะครับว่า ถ้าหากผมเนี่ยจะหยิบเกมซีรีส์แกรนดี้เนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่ทุกคนอยากจะดูกันหรือเปล่าละครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับรวมทั้งผมต้องขอขอบคุณเหล่าเมมเบอร์ที่คอยเป็นซัพพอร์เตอร์ให้กับช่องนี้นะครับจะไม่ให้ขอบคุณได้ยังไงละครับก็พวกเขาเนี่ยคือท่อน้าเลี้ยงของช่องนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยละครับแล้วถ้าหากใครเนี่ยสนใจที่อยากจะมาเป็นเมมเบอร์ของช่องมิสเตอร์แล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับนอกจากจะเป็นซัพพอร์เตอร์แล้วเนี่ยคุ มีซูเปอร์ดิสคอร์ดสำหรับเมมเบอร์ชิพที่สามารถเข้าไปคุยกับผมได้แบบง่ายๆแถมยังมีชื่อขึ้นเป็นเครดิตขอบคุณทุกคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับถ้า,าสนใจแล้วก็ผมฝากไว้ด้วยนะเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยและถ้าหากใครชอบเกมแนวแบบนี้หรือฟันดาแฟนเกมแล้วก็อย่าลืมกด u b s ส r i b ์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในอนาคตนะส่วนตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหนน้าะครับบบ